ไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดนนทบุรีเป็นจุดแข็งของจังหวัดนนทบุรี
หลานต่างๆก็ยังดูแลในส่วนนี้อยู่ครับในวันนี้ก็
ครับ ผมนายยศพลทัพจันทร์ครับเกษตรจังหวัดนนทบุรี
ผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตจากไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดนนทบุรีของเราบางพันธุ์เนี่ยนะคะก็หาได้ยากมากแล้ว
ครับ
ทำนาข้าว ครับปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ไม้ที่แปลกนะครับที่หายาก เดียวนะครับซึ่งเราได้มีการส่งออกนะครับ ไม้ดอกไม้ดับนั้น
นะคะพี่น้องสื่อมวลชนก็ถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แต่ช่างภาพเยอะนะคะวันนี้ต้องถ่ายรูปอีกนิดนึง เสื้อที่ดิฉันใส่นะคะรวมถึงพี่ๆที่จัดงานก็จะเป็นธีมของพฤกษานนท์ปี 57 นะคะ เดี๋ยวในวันนั้นเนี่ยผู้ประกอบ